ครับสวัสดีครับผมอาร์มนิรนามครับอยู่กับ
เปลี่ยน
พี่สายันพ่อน้องชิวครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมก็ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปเลยครับเพราะว่าทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับ ทำงานตอนเช้าก็ เหมือนเดิมครับให้ข้าวไก่ให้น้ำไก่แล้วก็ มาดูแลร้านโชห่วยพอเสร็จจากร้านโชห่วยแล้วก็เอางัวไปกินหญ้าครับ หลังจากนั้นก็ ทำความสะอาดคอกงัวนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับแล้วตอนกลางวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาโบกรถครับวันนี้ก็โบกรถร้อนมากเลยครับ ร้อนสุดๆนะครับตอนนี้ดีรถมันไม่ค่อยมีก็เลยมานั่งหลบแดดอยู่ข้างรถที่จอดหน้าแลนด์มาร์คครับ แต่ก็วันนี้ที่ผมก็อยากจะขอบคุณนะครับ FC ทุกท่าน ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปบางประการผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนพูดแบบนี้แหละครับ แล้วมี FC คนหนึ่งมาบอกว่าผมพูดอีสานถามว่าผมพูดอีสานได้ไหมผมก็พูดได้ครับ แต่ว่าถ้าจะให้พูดดีๆเลยพูดไทยดีกว่าครับผม เพราะแม่ผมก็คนอีสานแต่พ่อผมเป็นคนภาคเหนือครับแต่ว่าผมก็ไปเติบโตอยู่ จังหวัดตากครับก็เลยพูดอีสานก็ได้แต่ว่าเอาแบบว่าพูดดีๆพูดภาษาไทยดีกว่าครับผมถนัดมากกว่า แล้ววันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามเพลงไข่หังหังนะครับ ของปาร์ค ศรีเมืองใหม่นะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผมก็จะพยายามทำความดีต่อไปทำให้ดีที่สุดครับผม แล้วก็ คืออยากจะ บอกว่าทุกวันนี้ผมต้องขอโทษบางท่านนะครับที่ว่า ผมไม่ได้ กด ไม่ได้ตอบรูปหัวใจหรือว่าไม่ได้ตอบกลับอะไรว่าผมบอกตรงผมแทบจะไม่มีเวลาเลยครับแล้วก็ที่ FC บางท่านบอกให้ผม cover เพลง ผมก็พยายามจะหาเวลาครับผมแต่ในแต่ละวันน่ะ ผมเสร็จจากงานก็ประมาณ6 โมงหรือทุ่มเนี่ย เสร็จจากงานแล้วผมก็ต้องไปช่วยทำกับข้าวครับมีเวลาเล่นแค่แป๊บเดียวเองครับประมาณครึ่งชั่วโมงพักเหนื่อยหรือว่าเวลาพักมันก็มีแต่ว่าหลักๆคือมันจะเล่นโทรศัพท์นานๆมันไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องทำงานครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ว่าติดตามฟังเพลงไข่หังหังนะครับผมปาร์คศรีเมืองใหม่นะครับ ผมก็ได้เป็นพระเอก MV เป็นพระเอก MV ก็เหมือนเดิมครับผมมันไม่ได้ ทำให้เราดีเลิศประเสริฐศรีไปไหนครับคนติดดินอย่างผมผมก็ติดดินตลอดครับ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะโด่งจะดังอะไรเลยครับเป็นคนเป็นอาเหมือนเดิมครับผมไม่คิดว่า จะเป็นดาราหรือจะเป็นอะไรนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนติดดินครับ ก็นี่ครับก็อยู่กับพี่สายัน เหมือนเดิมคุยกันปกติครับจะดังไม่ดังมันไม่สำคัญอยู่ที่หัวใจของเราครับว่าเราจะดีไม่ดี คนดีอย่ามองแค่ภายนอกครับผมอย่าตัดสินคนว่าแค่ 4-5 นาทีเราอย่าคิดว่าเขาเป็นคนดี เราต้องอยู่กับเขาครับอยู่ร่วมกับเขาแล้วเราจะรู้ว่าใครดีไม่ดีครับ อย่างมี FC บางท่านบอกว่าผมแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วผมก็แซวๆกันเล่นครับ หลังกล้องเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันที่ดีต่อกันมีอะไรเราก็คุยกันปกติมีเรื่องอะไรปรึกษาหารือกันตลอดเพราะว่าพวกผมไม่ค่อยได้ไปไหนครับไปไหนไม่ค่อยได้ ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ว่า ติดตามผมมานะครับผมก็ขอบคุณครับเพลงยังไงก็ช่วยติดตามเพลง ไข่ห้างหังด้วยนะครับ ผมเป็นพระเอก MV นะครับยังไงครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ